ฮั่นแน่ นายใบเฟิร์นมีเครื่องใหม่ให้หลายๆคนนั้นแซวหลังฝ่ายชายนั้นก็ทำเอาสิ่งนี้ หลังจากทราบกันดีว่าใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนั้นวิเศษไพบูลย์นั้นก็ได้ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ญี่ปุ่นและหลายคนก็ต่างจับว่าตามมองว่านายณภัทรนั้นเสี่ยงสมและจนจะตามไปหรือไม่นั้นก็นะคนบันเทิงและแฟนคลับต่างรอแซวกันเต็มที่และแต่ล่าสุดก็พบว่าสาวใบเฟิร์นนั้นกลับประเทศไทยแล้ว โดยหนุ่มนายนั้นก็เองก็ได้ไปรับถึงที่สนามบินด้วย โดยโพสต์นี้ภาพกระเป๋าเดินทางติดมือ กับในใบเฟิร์นด้วย2สตอรี่อินสตาแกรมและพร้อมกับในขณะที่สาวใบเฟิร์นนั้นแชร์สตอรี่ต่อ พร้อมกระบุข้อความเพิ่มเติมว่ากลับมาแล้วครับ นั่นเอง บอกเลยว่า งานนี้ก็ทำเอาหลายคนนั้นแซวต่อได้จำนวนมากเลย